สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะสำหรับช่อง YouTube ของ Thai Franchise Center สำหรับวันนี้นะคะ เราขอพูดถึงบทความในหัวข้อ ไม่ธรรมดา จาก ห้า เด็กน้อยสู่นักธุรกิจร้อยล้านทำได้ไงเนี่ย ชีวิตในวัยเด็กของใครหลายๆคน หรือแม้แต่เด็กส่วนใหญ่ในปัจจุบัน ถือเป็นช่วงเวลาที่แสนจะพิเศษ ที่ไม่ต้องคิดอะไรมากนัก ถึงเวลากินก็กิน ถึงเวลาเรียนก็เรียน และถึงเวลาเล่นก็เล่น ซึ่งก็ถือเป็นเรื่องปกติของเด็กทั่วไป แต่จะมีเด็กสักกี่คนที่ใช้เวลาในช่วงเวลาวันหยุด หันมาทำธุรกิจเล็กๆ และกลับกลายเป็นธุรกิจที่ทำเงินได้หลายร้อยล้าน จนสามารถหาเลี้ยงตนเอง และช่วยแบ่งเบาภาระครอบครัวได้อีกด้วย และสำหรับวันนี้ Thai Franchise Center ได้รวบรวมเอา ห้า เด็กมหัศจรรย์ มาเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กทุกๆคน ได้รู้ว่าเรื่องอายุนั้นเป็นเพียงแค่ตัวเลข ขอเพียงแค่มีความฝัน มีความตั้งใจ และเดินหน้าอย่างจริงจัง สิ่งที่คิดว่าเป็นไปไม่ได้ ก็สามารถทำให้เกิดขึ้นได้ แม้ว่าจะยังเป็นเด็กก็ตามที หนึ่ง มอลลี่ไพส์ มอลลี่ไพส์เป็นหนูน้อยชาวเวลส์อายุ หก ขวบ ซึ่งกลายเป็นเด็กหนึ่งในผู้ประกอบการที่มีอายุน้อยที่สุดในสหราชอาณาจักรไปแล้ว โดยเขาได้สร้างร้านขนมหวานของเธอขึ้นมาเอง และบริหารร้านร่วมกับคุณแม่ที่คอยช่วยเหลืออยู่ห่างๆ ซึ่งมอลลี่จะเรียนหนังสือในช่วงวันจันทร์ถึงศุกร์เหมือนเด็กทั่วไป แต่จะทำงานในวันเสาร์ และจะตื่นเวลาตีห้าในทุกๆวันอาทิตย์ เพื่อมาเตรียมความพร้อมให้กับการกักตุนสินค้าใหม่ โดยมักจะขอให้เพื่อนๆของเธอลองชิมขนมหวานให้ เพื่อที่จะทำการตัดสินใจว่าอันไหนเป็นอันที่ดีและอร่อยที่สุด ซึ่งตอนนี้ได้ขยายธุรกิจรวมกว่า สาม สาขา จนเป็นที่รู้จักของชาวเวลไปแล้ว สอง อิซาเบลล่า บาเลต อิซาเบลล่า บาเลต หรือเบลล่า อายุเพียง หก ขวบ เป็นหนูน้อยชาวเมืองโรดไอแลนด์ ซึ่งเป็นเจ้าของธุรกิจทำเครื่องประดับและเครื่องสำอางภายใต้แบรนด์ Glizzy Girl ที่ทำรายได้กว่า หนึ่ง ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว สามสิบ ล้านบาทต่อปี โดยลูซาน่าวัย สามสิบเก้า ซึ่งเป็นทั้งแม่และหุ้นส่วนธุรกิจของ Glizzy Girl พูดถึงธุรกิจนี้ว่า อิซาเบลล่าเป็นอดีตนางงามเด็กที่เดินสายประกวดนางงามมาตั้งแต่อายุ สี่ ขวบ จากทุกครั้งที่อิซาเบลล่าคว้ามงกุฎได้ เธอก็จะสั่งทำกำไล แล้วสลักชื่อตำแหน่งนางงามที่อิซาเบลล่าคว้ามาได้บนกำไลข้อมือนั้น จนกลายเป็นธรรมเนียมและเคล็ดลับภายใต้ครอบครัว ซึ่งปรากฏว่าใครมาเห็นกำไลเหล่านี้ก็ชอบ อิซาเบลล่าจึงคิดขึ้นมาได้ว่าเธอกับแม่ของเธอน่าจะทำกำไลขาย และเป็นที่มาของธุรกิจ Glizzy Girl และปัจจุบันได้ขยายผลิตภัณฑ์ทำลิปสติก และเครื่องสำอางสำหรับเด็กหลายๆชนิดด้วยกัน สาม ฮาร์รี่ จอร์แดน ฮาร์รี่ จอร์แดน เด็กชายวัย แปด ขวบ จากลอนดอน ประเทศอังกฤษ ที่กลายเป็น อี ซี โอ ตัวน้อย หลังจากได้ดำเนินธุรกิจขายลูกแก้วผ่าน Marble King เว็บไซต์ของตัวเอง เมื่อ สอง ปีก่อนจนสามารถหารายได้มาช่วยเหลือครอบครัวของตนเองได้อย่างสบายๆ โดยทุกอย่างเริ่มต้นจากการเล่นสนุกสนานตามประสา แต่สังเกตว่าลูกแก้วที่ได้ให้ความสนุกนั้นกลับมีคนสนใจได้มาก เขาจึงสะสมและแบ่งปันขายลูกแก้วเหล่านั้น และความคิดนี้ก็เริ่มต่อยอดที่จะทำให้ธุรกิจอย่างจริงจัง โดยเขาขอให้แม่ทำการเปิดเว็บไซต์ให้ชื่อว่า Marble King เอาไว้สำหรับสั่งและทำขายลูกแก้วโดยเฉพาะ และปรากฏว่ามีลูกค้าจากทั่วโลกสนใจในลูกแก้วของเขา และมีออเดอร์เข้ามาเป็นจำนวนมาก ในอนาคต ฮาร์รี่หวังว่าจะมีโรงงานผลิตลูกแก้วหลากสี หลากลวดลายเป็นของตัวเอง และขยับขยายให้เป็นโรงงานใหญ่ๆได้อีกด้วย สี่ เคน มอลลอย เคน มอลลอย เด็กชายวัย เก้า ปี จากลอสแองเจลิส เขาสร้างสรรค์ธุรกิจของตนเองขึ้นมาด้วยมันสมองและสองมือของเขาเอง จากการที่หนูน้อยเคนมีหัวการค้าเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว เขาจึงมักคิดวิธีหาสร้างรายได้เข้ากระเป๋าเป็นประจำ ซึ่งเลียนแบบมาจากพ่อของเขา ที่เป็นเจ้าของกิจการค้าขายอะไหล่รถยนต์เก่า อยู่ที่บ้าน เคนใช้เวลาช่วงวันเสาร์และอาทิตย์ หยิบจับเอาของเก่า และลังกระดาษเปล่าๆ ใช้จากโกดังของพ่อมาสร้างอาณาจักรเล็กๆของตัวเองที่หน้าบ้าน โดยเปิดร้านเกมแฮนด์เมดที่ชื่อว่า เคนอาร์เคน โดยภายใต้ร้านเกมที่มีเศษกระดาษลังหลายต่อหลายขนาด เอามาประติดต่อด้วยเทปกาวผสมผสานกับของใช้และของเล่นเก่าที่หามาได้ มาประกอบเป็นเกมแบบง่ายๆที่สามารถเล่นได้จริง สำหรับคนที่ต้องการเข้ามาเล่นเกมนั้น เขาได้จัดทำระบบการออกตั๋ว เสียบตั๋วด้วยระบบมือ โดยเขาจะมุดเข้าไปใต้กล่องแล้วจัดการอยู่ข้างใน โดยค่าตั๋วสำหรับเล่นปกติจะคิดที่ หนึ่ง ดอลลาร์ ต่อการเล่น สี่ ครั้ง โดยจะเล่นเกมอะไรก็ได้ หรือจะซื้อตั๋ว Fun Plus แบบจ่าย สอง ดอลลาร์ เล่นได้ ห้าร้อย ครั้งก็ได้ และความโดดความโด่งดังนี้ได้ถูกแพร่หลายทาง เฟซบุ๊ก ที่มียอดชมทะลุล้านวิว ถือเป็นเด็กธรรมดาที่ผันตัวเข้าสู่สายธุรกิจได้อย่างเต็มตัวเลยทีเดียว ห้า โมซิอา บริดจ์ โมซิอา บริดจ์ วัย เก้า ปี อาศัยอยู่ในเมืองเมมฟิส สหรัฐอเมริกา เขาสร้างธุรกิจซึ่งทำรายได้นับล้าน จากความหลงใหลในแฟชั่นหูกระต่าย จนทำให้กลายเป็นเจ้าของแบรนด์เนคไทชื่อดังอย่าง โมบราวน์ ซึ่งสร้างแรงบันดาลใจมาจากความชอบดูการแต่งตัวในชุดสูทของคุณพ่อกับคุณตา ซึ่งเขาคิดว่าเท่มาก แต่ครั้งนี้ก็รู้สึกว่ามันยังขาดอะไรไปบางอย่าง ก็เลยตัดสินใจนำหูกระต่ายมาประดับเพิ่มลงไป ซึ่งมันก็ได้เป็นกลายเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขาเกิดความหลงใหล และเริ่มซื้อหูกระต่ายมาเก็บสะสมเอาไว้ตลอด ซึ่งเขาได้รับการสนับสนุนจากคุณยายเป็นอย่างดี อีกทั้งยายของเขาก็ยังซื้อจักรเย็บผ้า ซึ่งเป็นของขวัญให้อีกด้วย เขาจึงลงมือทำหูกระต่ายด้วยตนเอง จนกลายมาเป็นธุรกิจที่สร้างกำไรให้เขาได้ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สี่จุดหก ล้านบาทเลยทีเดียว โดยปัจจุบันโมซิอาวางแผนว่าจะศึกษาต่อที่ Parsons School of Design ซึ่งเป็นโรงเรียนสอนการออกแบบเสื้อผ้า เพื่อมาสานต่อธุรกิจและสร้างแบรนด์เสื้อผ้าของตนเองในวัย ยี่สิบ ปี ตามที่ตั้งใจเอาไว้ พร้อมกับการออกแบบเนคไทในรูปแบบอื่นๆอีกด้วย เราจะเห็นได้ว่าสิ่งที่ทำให้เด็กๆกลายเป็นนักธุรกิจได้นั้น สิ่งสำคัญคือการมองหาสิ่งที่ตนเองชอบ ทำในสิ่งที่ตนเองรัก และผู้ปกครองก็ควรสนับสนุนความคิดเหล่านั้นด้วย ไม่ใช่คิดว่าเป็นเพียงความฝันเพ้อเจ้อ ซึ่งบางครั้งสิ่งที่เด็กคิดอาจเป็นสิ่งที่ผู้ใหญ่บางคนคาดไม่ถึง ซึ่งเป็นธุรกิจที่ดี ซึ่งอาจจะทำกำไรได้มากกว่าผู้ใหญ่หลายคนก็ได้ สำหรับท่านผู้ฟังท่านใดที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter ดอท คอม หรือรับฟังผ่านทางช่อง YouTube ของ Thai Franchise Center นะคะ และกลับมาพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ท่านใดสนใจธุรกิจกด Subscribe เพื่อติดตาม Thai Franchise Center แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับทราบข่าวสารและรับชมวิดีโอใหม่ๆได้ทันทีนะคะ